หลายรสท่าค่าสบายดีกับพี่น้องกาะปาเออกินหนักกับปลาโอเคแถวแหงก่ะดิ ขอบคุณขอบใจละลายเด้อขอบคุณขอบใจละลายพี่น้องแปดล้านดวงตาขอบคุณมากมากบาวข้ามมอนเออขอบใจเด้อบ่าวข้ามมอนขอมุณขอบใจละลายตอนนี้กระปัดอันใบอันนี้ล่หึ่งหึ่งปั๊ดทีหนึ่งฝนตกะลายหม่อแหละก็เริ่มหดเดี๋ยปัดเพิ่ดวันนี้โบโต๊ก็เลยสิปัดซะก่อน อันนับไปขอบโมกขอบใจละลายเด้อพี่น้องเด้อขอบโมกขอบใจละลายๆิีมมาส่งกำลังแรงใจให้ขอบคุณมากมาก คุณพี่ขอบใจขอบใจพี่น้องเอ้ยพ้นตกพ้นตกข้างในทางนี้กอดไถ่เหมือนพ้นบรตกันแนีใช่งหน มากมากเลย ขอบใจละลายเดอร์มีน้อยผู้นาหักไปดู่องใหม่ก็มีแต่อีสานโอ้ยมามแต่อีสานวะโอ้ยขอบใจละลายอีสานกับว่าน้ำแนขอบคุณมากมากนะ านเจ้าก็ะขอบคุณมากนะคะส่งแรงกำลังใจเสียงข้าเจ้าหนุ่งอ่ะปุ่งปุ่งปุ่งขอเจเดญอทัก่ายขอบคุณขอบใจล้านขอบคุณขอบใจล้านสบายดี โล่มมาแหละคือพ้นสิตก๊กและบานขอบคุณมากมากเลยขอบคุณขอบใจแล,ลายๆเดอร์ FC ผีหนอ้องเป็นกำลังใจให้บงังบรรยากาศรอบรอบ,อบสวนผีหน้องพ้นสิตก๊กแหละคืบมากแล้วคืบมาแล้ว,ข,ลวขอบคุณมากมากขอบคุณขอบใจหล,ลายๆเดอร์พี่อยู่ที่ไหนครับ พี่อยู่อยุธยาตอนนี้อยู่อยุธยาทําสวนอยู่สวนออร์แกนิกตอนนี้เห็นไหมสวยงามไหมตรงนั้นเป็นมุมของปลูกผักสลัดจ้าขอบคุณมากเลย ทำความสะอาดขอบใจหล,ลายเด้อขอบคุณมากๆเลยสวนออแก,กนิกสวยงามมาก ตอนนี้ก็ได้อยู่เจ็ดนาทีแล้วสิบนาทีก็ลงงล้วพี่น้องเออบริเวณนี้เคืองละปุ้ยยงน่ครบเจ็บขนาดเลยขอบคุณหลายๆเดอ้อพี่น้องเดอ้อขอบมุขขอบใจหลายๆพี่มาส่งกำลังใจให้เจ็ดล้านดวงตา ตอนนี้อยู่อายุทยาอยู่อายุทยาปลูกพักออกกันเอกอยู่ดูสิพ,พี่น้องมาเบ่งป่าวางหันพ้นตกะป่านป่าสนมันเหลี่ยงลูกนะพี่นเนาะเหลี่ยงลูกแล้วแล้วเด็๋เนี่ยโบเห็น พวกอันลูกป่านีพ่พโ่เห็นขอบคุณมากมากนะคะขอบคุณมากมากเลยทุกแรงกำลังใจพี่น้องคลิปนี้ขอกระสีแดนโอ้โอ ยังร่าใจด้อพี่น้องยิได้ล่าจากกันไหลซดแล้วเดอบอกพี่น้องกำลังเข้ามาเนาะเสียออกไปยูททายกับพี่กับน้องส้มบรรยากาศเด่นจักรเล็กจักหน่อยพี่น้องมองาแนนใต้สวนขอนังกะบรรยากาศดีดีตอนนี้ลมพัดวีดีบีคือพ้นสิตกพ้นสิตกบ่จัก ต้นกล้วยกับกำลังสวยกำลังงามกำลังออกดอกออกปีขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณทุกๆก,กำลังแรงใจพี่น้องเอซที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ในเมื่อนี้ขอโมองขอบใจลลายเดอ้อสิบนาทีผ่านไปน้อพี่น้องอ่า จะได้ลงจากการไล่โซดคอมมกขอบใจหลายๆเด้ดอที่เข่ามาบมันหายกำลังแรงใจหายในไล่โซดตอนนี้กะขออนุญาตลงจากการไล่โซดกันจ๊กหน่อยบายบาย